ดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนะเช้านี้จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆกันสักหน่อยนะครับกับพระปิดตานะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับรุ่นพลิกดวงวันนี้มีมาโปรโมชั่นให้พี่ๆนะครับกับรายการที่นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับตามกำลังนะครับรายการนี้เป็นรายการกลางๆครับไม่ถึงกับล่างมากนะพี่ชายนะครับค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียววันนี้คัดมาให้นะครับราคาเดิมพี่ชายวันนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะคู่ละสามร้อยบาท นะฮะคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะรายการนี้ไม่ถึงกับล่างนะพี่นะเป็นรายการกลางๆนะฮะน้องคัดมาแบ่งให้พี่ๆนะฮะได้รับชมได้บูชากันนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลยกันนะฮะ รายการแรกนะฮะน้องขอเปิดนะฮะลุ้นสักหน่อยนะครับ ลุ้นหลงเหลืออยู่องค์หนึ่งนะฮะลุ้นเหลือหลงเหลือองค์หนึ่งขอเปิดกันเลยกันนะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มเป็นองค์ที่สองก็จะคู่ละสามร้อยนะพี่นะองค์เดียวผมขอสองร้อยนะฮะ ขอชมหน่อยนะฮะหลงเหลือองค์หนึ่งพี่นะฮะผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะครับ หลงองค์หนึ่ง โอ้โห นะฮะ ตกใจฮะนึกนึกว่า นึกว่าตะกรุดทองคำไม่ใช่นะพี่นะไม่ใช่ นะฮะ นี่โอ้ยสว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 ย นี่ครับ สายลุงทูโทนนะฮะแดงสบู่เลือดนะฮะตะกรุดทองสองดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรนะเสกหลังณวนเวียนนี่ สวยมากพี่ชายนะครับสวยจริงๆนะ รายการนี้นะครับนะเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับนะพิเศษเนี่ย นี่ขอบเกินด้วยนี่ขอบเกินด้วยนะนี่ ขอบเกินนะรายการนี้ นะฮะขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆแล้วกันนะครับที่ อ่าไหนๆก็ อี พี นี้พิเศษแล้วกันเนาะนะน้องขอเปิดนะฮะองค์นี้ ใครทัน ใครไว ได้ไปสองร้อยห้าสิบครับ มีองค์เดียวมีมาองค์เดียวด้วยนะครับ <laughs> ให้พิเศษนะครับไหนๆก็ อี พี นี้ก็องค์ละสามร้อยได้พี่ชายนะครับไหนๆ อี พี นี้ก็คู่ละสามร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่สองนะฮะเป็นคู่ละสามร้อยบาทกันนะฮะองค์เดียวสองร้อยนะพี่ชายนะครับ เมื่อกี้แยกนะพี่นะเมื่อกี้ได้องค์องค์ละสองร้อยสิบมันคือเต็มที่แล้วนะครับ ต่อมาครับเลขโค้ดเบอร์เลขสองห้านะรายการที่สองมาเริ่มกันครับเริ่มคู่ละสามร้อยนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรทาน้ำทององค์พระตะกรุดสองดอกนี่ฮะมีสององค์นะครับมีสององค์นะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบห้านะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบห้ารายการที่สามเลขโค้ดเบอร์สิบสี่ รายการที่สิบสามรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์สิบสี่ฮะนี่ฮะ ลองเลือกดูพี่นะองค์ที่สององค์ที่สามนะครับ ราคาเท่ากันทั้งคลิปนะครับนะต่อมาฮะรายการที่สี่กับรายการที่ห้าครับนี่เป็นรายการปิดทองโบราณนะครับรายการที่สี่กับรายการห้าเป็นรายการปิดทองโบราณนะครับ นี่ฮะ เนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ปิดทองเต็มองค์โบราณนี่ปิดทองเต็มองค์โบราณนี่ฮะเลข code number หมายเลขสามนะครับรายการที่สี่เลข code number หมายเลขห้ารายการที่เลขเลขรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขห้ารายการที่สี่เลข code number หมายเลขสามนี่ครับนี่ โอ้โหเลขสวยทั้งคู่เลยนะครับคู่ละสามร้อยบาทหาที่ไหนได้พี่วันนี้จัดเนื้อกลางๆมาโปรโมชั่นให้พี่ๆนะครับใครทันใครได้ใครไวใครได้ครับแต่ถ้าองค์เดียวนะ องค์เดียวขอที่สองร้อยนะพี่ชายนะฮะองค์เดียวขอที่สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะมาเป็นรายการพิเศษกันบ้างนี่รายการพิเศษกันบ้างนะฮะบอกแล้วน้องไม่เอาเนื้อล่างมานะอันนี้เอาเนื้อกลางๆมาคัดแบ่งให้พี่น้องรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะ ผงนะฮะโรยผงประกายแสง นี่ฮะเลข code number ยี่สิบเก้านะฮะโรยผงประกายแสง นี่ฮะ รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดกับรายการที่แปดครับ นี่ฮะ รายการที่เจ็ดกับรายการที่แปดนะครับน้องขออนุญาตดูรายการก่อน รายการที่เจ็ดกับรายการที่แปดนะครับเป็นเนื้อว่านไพลดำประกายแสง เนื้อว่านไพลดำประกายแสงนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเก้านะครับรายการที่เจ็ดรายการที่แปดเลข code number หมายเลขสิบสองนะครับนี่ฮะรายการที่เจ็ดกับแปดครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการที่เจ็ดกับแปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับนี่รายการที่เก้าครับไม่ธรรมดาครับเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพนะฮะรายการที่เก้านี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกครับโรยผงตะไบทอง นะฮะโรยโรยแบงค์เสกนี่ฮะ รายการนี้ฮะรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบครับนะเลข code number สองแปดนะฮะตะกรุดสองดอกครับนะรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ดำใบลานเนี่ยฮะเนื้อ two-tone นะฮะดำใบลานแดงสบู่เลือดนะฮะตะกรุดสองดอกนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด สิบสองนี่ฮะสิบเอ็ด สิบสอง นี่ฮะสิบเอ็ดเลข code number สิบห้านะฮะเนื้อแดงสบู่เลือดนี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดเนื้อเขียวโภคทรัพย์เลข code number สองแปดครับ นี่ฮะสวยๆไม่ใช่นี่ครับสวยๆนี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ รายการที่สิบสามนี่ครับสิบสี่ สิบห้านี่มาเปิดเรียงให้เลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปิดให้เลยนี่ รายการที่สิบสามนะครับรายการนี้นะฮะน่าจะเป็นเนื้อนะว่านเกสรนะครับเนื้อว่านเกสรนะครับ รายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ฮะ นี่ฮะรายการรายการที่สิบสามนะครับเลข code number ยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่โรยแบงค์เสกเหมือนกันพี่ชายนะรายการนี้ก็หมดเลยนะครับแต่แค่คนละเนื้อรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะ ใบลานนะครับใบลานหรือเปล่าพี่ดูแป๊บนะฮะ อ่าโอเคเนื้อดำใบลานโรยแบงค์เสกครับรายการนี้เลข code number หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งนี่ฮะเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งครับรายการที่สิบสี่ต่อมารายการที่สิบห้าเลข code number หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินเน่เนื้อเจ้าน้ำเงินนะพี่ชายรายการที่สิบห้าเลข code number ยี่สิบเก้าครับนี่รายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกกับรายการที่สิบเจ็ด นะฮะรายการนี้สองรายการนี้เป็นรายการเรืองแสงฮะ เป็นรายการเรืองแสงนะแต่ผมปิดคร่าวๆให้นะครับแต่ผม นะฮะมีความสว่างอยู่ด้านหลังเยอะไปหน่อยนะฮะแต่พี่ปิดหน่อยนึงก็จะเรืองแสงแล้วนะนี่ฮะ รายการนี้เป็นรายการเรืองแสงครับรายการที่สิบ สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับสิบหกกับสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเรืองแสงนะครับ นะฮะองค์ที่สิบหกเลข code number สามศูนย์นะครับ นะฮะองค์ที่สิบเจ็ดเลข code number หมายเลขหกกระดกทรัพย์ครับวันเกิดหลวงปู่เลยนะฮะวันเกิดหลวงปู่เลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดกับรายการที่สิบเก้านะครับเป็นเรืองเรืองแสงเหมือนกันพี่ชายนะครับเป็นเรืองแสงเหมือนกันครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรเข้มคุกเรืองแสงเต็มองค์ตะกรุดทองคู่ด้านหลัง นี่ครับตะกรุดทองคู่ด้านหลังพี่ชายนะฮะรายการนี้รายการที่สิบแปดเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพรายการที่สิบเก้าเลข code number หมายเลขหกกระดกทรัพย์วันเกิดหลวงปู่เหมือนกันเลยนี่เห็นไหมไม่จำเป็นต้องยกคู่นี้นะพี่เป็นคู่องค์ไหนก็ได้นะครับนะพี่คู่องค์ไหนก็ได้นะครับนี่ฮะลองเลือกดูพี่ชายรายการนี้รายการที่สิบแปดกับสิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายครับ รายการนี้เลข code number หมายเลขสองหก นะครับรายการยี่สิบเลข code number สองหกรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรโรยตะไบทอง นะฮะเนื้อว่านเกสรโรยตะไบทองครับรายการยี่สิบนะครับสวยๆนี่ฮะ ใน code number สองหกนะฮะรวมกันจะแปดนะครับ นะฮะ สำหรับเช้านี้ครับก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับประมาณนี้ครับพี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ